ครับ สวัสดีน้องไอซ์และก็ท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับผม
ค่ะพี่อ๋องโอ้โหบวกสะใจบวกแบบบวกบวกแบบงงไปเลยวันนี้พี่อ๋อง
ครับ ก็เป็นเพราะว่าน้องไอซ์ปะแป้งไงเออนะครับนี่ต้องปะทุกๆวันเออ
ปะแป้งมิงกะลาบาค่ะ
ใช่นะครับมันเลยบวกเลยไงนะฮะโอ้โห
เออจะ ปะทุกวันเลยพี่ถ้าอย่างนั้น
เออนะครับ บวกแบบโอ้โหปรับตัวขึ้นโดดเด่น
ค่ะแล้วก็วันนี้ โอ้
นำโดยแบบ
คือเอาจริง
เดลต้านะเดลต้าก็
พี่เดลก็ขึ้น
เหมือนแบบสร้าง sentiment บวกนะครับให้กับตลาดบวกนำมาก่อนแล้วก็
ค่ะ
มีแบบตัว หลักๆก็แบบช่วยๆกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยขึ้นมานะครับก็
หุ้นใหม่ อืม
อันนี้ก็รอทดสอบ 1,400 จุดอีกทีหนึ่งจากที่แบบ
ค่ะ
ทดสอบมาหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับตอนนี้ก็ติดตามถ้าผ่านได้เนี่ยก็จะ
อืมอืม
ไปเล่นโซนบนที่บอกนะครับ14 1435 1440 นะครับที่เป็นแนวกรอบบนอีกทีหนึ่งนะครับก็
อืม ค่ะ ค่ะ
จะสร้าง upside อีกประมาณสัก30กว่าจุดนะครับถ้าเบรก
อืม
1,400 จุดไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะมองตลาด
ค่ะ
bottom เนี่ยก็จะต้องเดี๋ยวต้องดูวันนี้ก่อนเพราะว่า อันนี้มันก็เหมือนยังเล่นอยู่ในโซนเดิมๆอ่ะแต่แค่มันย้อน
อืม
กลับขึ้นมานะครับแต่ก็
ย้อน
เหมือนกับเปิดสำหรับ
เร็วหน่อย
โอกาสในการเก็งกำไรได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวภาพเซตพรุ่งนี้ก็มีประเด็น ตัวประชุมกนง.นะครับแล้วก็เรื่องDigital Wallet นะครับที่
ค่ะ
เป็น2เรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็น่าจะมีอิทธิพลต่อ ทิศทางของเซ็ตด้วยนะครับ กรอบล่างตอนนี้ก็จะ
อืม
มีที่ น่าจะปรับขึ้นมาอยู่โซนประมาณสัก1385นะ1385 1386ที่เป็นต้านสำคัญเดิม ที่มันติดอยู่หลายๆครั้งอันนี้ก็เป็นจากแนวต้านเป็นแนวรับนะครับถ้าย่อสลับแล้วก็ไม่ต่ำกว่าทิศทางก็
อืม
ยังเป็นภาพของการ ฟื้นตัว ขึ้นไปได้อยู่นะครับสำหรับตัว ภาพของเซ็ตนะครับส่วนคลื่นเนี่ยก็ยังเป็นคลื่น4อยู่นะเป็นแต่4มันก็ เปลี่ยนรูปร่างนะครับคือจากเดิมที่เป็นสามเหลี่ยมนะที่แบบเหมือนกับ มัน sideway down มาตลอดก่อนหน้านี้นะครับเป็นแบบซิกแซกลง
อืม ค่ะ
ตอนนี้มันแบบ มีการเบรกขึ้นมานำโดย นำโดยเดลต้าขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเปลี่ยนรูปร่างเป็นแบบ
ค่ะ
sideway แทนแล้วก็ หากรอบบนที่บอกนะครับก็คือโซน1435แล้วก็น่าจะเป็นเส้น200วันที่รออยู่อ่ะ 1,440 จุดนะครับถ้าจะ
ค่ะ
มองว่าตลาดเป็น bottom อ่ะต้องรอแบบ การทะลุ 1467ขึ้นไปก่อน
อืม
นะครับอันนี้บอกเผื่อไว้เลยนะครับจะได้ใช้เป็นจุดมอนิเตอร์ว่าเฮ้ยเซตตัวนี้ที่มันแบบเหมือนกลับขึ้นมาแล้ว
อืม
มันดีพอหรือยังที่จะบอกว่าตลาดมันเป็น bottom ไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็คือ จะต้องทะลุ14สัก1467ขึ้นมาก่อน นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นแต่เพียงว่าขึ้น4มันปิดรูปแบบจากสามเหลี่ยมมาเป็น
อืม
sideway แล้วก็ถ้าทะลุ 1,400 ขึ้นไม่ได้ก็จะไปเล่นกรอบบนนะครับ1435 140แต่ว่าถ้าถึงตอนนั้นต้องลงมาอีกทีหนึ่งนะว่าจะย้อนกลับลงมาก็เป็นไปได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นภาพเซตที่มองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องคลื่นที่
ค่ะ อืม
ตามกันมาสักระยะละนะครับ
ค่ะพี่และอย่างตัวทีเฟกล่ะคะพี่
ส่วน ทีเฟกก็ขอ SC ก่อนละกันนะครับ เพราะต้องบอกว่าก็
เขาเปิดลองตอนอืม
เหมือนแบบว่า ยังขอดูก่อนละกันเพราะมันเดลต้ามันขึ้นมา นะครับคือไม่รู้แบบใครแบบ
ค่ะ
แบบ กระตุ้นกระตุกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บวกกับระยะสั้นมันขึ้นมาเยอะแล้วด้วยอ่ะไอตัว Set 50 Future อ่ะก็เป็นแบบ
อืม
ไปเล่นหุ้นกันละกันนะครับเล่นหุ้นกันละกัน Future มันขึ้นมาเยอะแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอมันย่อลงมาแล้วค่อยแบบเปิด
ค่ะอืม
long ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับแต่หุ้นก็จะมีแบบ
อืม
อย่าง AOT อย่างเงี้ยนะครับก็ ใครซื้อไปแล้วตอนเช้าก็จะมีสักประมาณโซน9 69อ่ะ69 70นะครับเป็น เป้าใน จุดที่แบบรอ ขายทำกำไรนะครับ
อืม
อันเนี้ยก็
ค่ะ
ลองดูแล้วกันนะครับหรือว่าจะเป็นแบบCPO อย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
earning Q1 ก็น่าจะดีนะฮะแล้วก็ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยยอดขาย พวกแบบ beverage อะไรเงี้ยมันก็ดีนะครับก็
อืม ค่ะ
น่าจะเป็นตัวที่แบบยอดขายแล้วก็ผลการงานดีสุดในกลุ่มนะฮะก็
อืม
อันนี้อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับเป็น CPO แถวเนี้ยรับได้
ค่ะ
56.5 อย่างเงี้ยแล้วก็ไปแบบด้านบนสักประมาณโซนแบบ 50 58.5 60 บาทอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็น สองตัวนะครับ
ค่ะพี่อืม
ที่แนะนำหรือว่าตอนบ่ายก็จาก AOT มันขึ้นมา และ แล้วก็ลองดู CPO อีกตัวนึงแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ส่วน Set 50 Future นี่ขอเป็นWait
โอ้
and See ก่อนละกันนะครับรวมถึง
ค่ะ
ตัว Gold Future ด้วยที่ปรับตัวขึ้นมา ขึ้นมาเยอะนะครับก็เป็นภาพของการ wait and see เช่นเดียวกันครับผม
โอเค ได้เลยนะคะทองกับทีเฟกนะมันร้อนแรงมากๆนะคะถ้าเกิดใครที่แบบโอ้ยไม่ได้มาตั้งแต่ต้นทางตอนนี้ wait and see นะคะแบบที่พี่อ๋องบอกใจเย็นๆรอกันนิดหนึ่งนะคะค่ะพี่อ๋องขอบคุณมากเลยนะคะครบทุกอย่างเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อ๋อง ขอบคุณพี่อ๋องมากเลยนะคะสำหรับมุมมองนะคะการลงทุนในช่วงนี้นะมีคนแซ